อ่ะ
ผมนั่งดีคุณนั่งไงดี
พี่นก เออ
หนึ่งสองสามั
สวัสดีคร บ
ไปหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนช่องซัสค่ะซัสค่ะ วันนี้เราจะ เล่นเกมอะไรกันคะสอเสือ
ไม่รู้ว่าคุณเอามาให้ผมจะรู้เรื่อง
เราจะมาเล่นเกมทายใจนะคะว่าเราอะ
ทายใจ
ใช่แล้ว
โอ้โห ง่ายๆ
อยากรู้ว่าเราอ่ะมีความใจตรงกันสักนิดไหม
หันมา
เอาไหม
ตกแล้ว
โอ้ จะอ้วกอ่ะ
อันแรกเลยนะคะ
ให้เลือกระหว่างทะเลกับภูเขา
เอายัง
เออ
หนึ่งสอง
เย้
เรา ล้อเล่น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 
อะไร
ไม่เลือกเขาอะไรมาเลือกเราอะไรมาเลือกเราอะไรมา
แล้วอะไรเขียนอะไร
เขา
เขาอ๋อภูเขาใช่แล้ว
เออเขา
ภูเขา
เพราะอะไรถึงเลือกภูเขา
เพราะว่ารัก
เอาดี
เฮ้ยก็เพราะพวกคุณชอบเที่ยวภูเขาไง
ทำไมโซ่ไม่ชอบไปทะเล
ไม่รู้เห็นแต่โซ่บอกว่าโซ่อะชอบไปเที่ยวภูเขา
ๆแต่ถ้าให้ทายนะ
ตัวเอง
อะไรมันลงยากจังเลย
แต่ถ้าให้ทายนะตัวเองอะชอบไปทะเลมากกว่า
ผมไปไหนก็ได้ครับที่มีคุณอะ
ผมไปไหนก็ได้ครับที่มีคุณ
ไม่ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำ
รู้ทันอีกแล้ว แต่ดูเลยดิ
เออ
ทำไมเขาลบไม่ออกอะ
เขียนเยอะ
ไม่เป็นไรโอเค
อะไรของเขาเนี่ย
ข้อต่อไปสีฟ้ากับสีเขียว
ผมทายคุณใช่หรือคุณทายผมเนี่ย
ไม่เอาว่าเราใจตรงกันไหมแบบว่าเราอะจะแบบรู้สึกเหมือนกันไหม
อะไรวะ
สีฟ้ากับสีเขียวคืออะไร
สีฟ้ากับสีเขียวอะไรก็ได้สีฟ้ากับสี
ผมก็รู้คุณชอบสี
ไม่รู้
รู้
เรา
ให้แบบต่างคนต่างชอบหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเรามาให้เหตุผล
หนึ่ง
อ๋อ
สาม
อะไร ต่ออะไร
คิ้วคิ้วเป็นภาษาเขมรคิ้วคิ้ว
อ่านไม่ออก แต่ว่าเขียวเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าผมบ้านผมหลังคาสีเขียว
อืม
แล้วทำไมคุณชอบสีเขียวอ่ะ
ไม่รู้เห็นสีเขียวแล้วนึกถึงคุณ
เราจะตอบสีฟ้าเลยนะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาชอบสีฟ้า
ใช่เขาชอบเขียว
จริงเหรอโอ้ใช่เขาชอบสีเขียว
อะไรของเด็ก
เรา
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ข้อต่อไปข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
อ้าว
มา เดี๋ยว
สอง
ออกข้าว
ข้าวอะไรเนี่ยผมก็ทำแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำช้างโอ้ย
เขาชอบกินข้าวมากกว่า
ผมชอบ
ก็คุณจำไม่ได้เหรอที่โซ่เคยบอกอะว่าโซ่ไม่เคยชอบก๋วยเตี๋ยวเลย
โอ้จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
เออจำได้ว่าอะไร
จำได้ว่าแต่ผมชอบทำก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าโซ่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่คุณทำ
ถ้าคนทำอร่อยเฮ้ยไม่ใช่ก็ก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยพูดผิด
เตี๋ยว อ่ะข้อต่อไป
เหรอ
ให้คุณคิดมา
ผมไม่คิดไม่ออกตอนนี้
คุณคิดมาเลยคุณคิดมาเลยคอนเทนต์คุณคิดมาเลย
คิด ไม่ควรคิด
ไม่คิดไม่ออก
ต่อไปต่างประเทศกับในประเทศซ้ำก็ถูกแล้วก็ต่างประเท
เฮ้ย อ้าว เออ ผมก็ต่างประเทศนะครับ
ศ ต่างประเทศเพราะว่าอะไรเพราะเราอยากไปเที่ยวต่างประเทศ
ผมอยากไปอินเดีย
ก็อยากไปญี่ปุ่น
รู้ไหมผมอยากไปดูอะไร
อยากไปดูอาหาร
ฮะ
อาหาร
ไม่ใช่ผมอยากไปดูกองอึให้เห็นกับตาผม
ชีวิตหนึ่งเราอาจจะได้ไปก็ได้ตอนเก่งข้อต่อไป
ยากอ่ะคนนี้ยากอ่ะ
เอามาเลย
สุนัขหรือแมว อะไรยัง
เอาแล้ว หมา
ตัวเองตอบเลย
อันนี้ด็อกคอย
ดังคอย
เอาคริปโตเคอเรนซีไงด็อกคอยกำลังฮิตกันเลย
เย้แสดงว่าข้อนี้เราก็
เอา
เราข้อต่อไป
ข้อต่อไปคืออะไรครับ
ไม่ออก ข้อต่อไป
อะไรเนี่ยมีการเปิดดูอีกเหรอ
เขาจำไม่ได้เขาอ่ะมาข้อต่อไปคุณข้อต่อไปตลาดกับห้าง
หนึ่งสองสาม
ห้าง เพราะว่าคุณชอบไปห้างอ่ะเร็ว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 
เร็วเร็วเร็วแป๊บนึงคิดไม่ออก
เร็ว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  จะได้ไปห้างแล้วเร็วเร็วเร็ว
คิดไม่ออกเอาวันนี้จะพาไปห้างเหรอ
พูดเล่น
ถ้าให้เลือกระหว่าง ไม่สระผมกับไม่อาบน้ำ
หนึ่งสองสาม
ไม่สระผม
ถูกต้องค่ะไม่สระผมเหมือนกัน
เพราะว่า
ถ้าไม่อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำไม่สระผมก็ได้
เพราะว่าปกติคนเราไม่สระผมทุกวันอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่
อืม
แล้วถ้าผมนะ
อืม
ทำงานแบบ adventure ใช่ป่ะช้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถ้าวันนึงไม่ได้อาบน้ำนี่คือนอนไม่ได้นะครับขี้ไคลแล้วก็
อืม
สิ่งสกปรกเยอะมากเลยในตัว
แล้วเราก็เป็นคนแบบหัวไม่ค่อยมันอยู่แล้วเนาะหัวไม่ค่อยเหม็นอะใช่ปะตดยังไม่เหม็นเลย <laughs> ใช่ไหม แต่เสือตดเหม็นมากจะบอกให้ชอบตดให้ดมนิสัยไม่ดีโอ้โหประจำ
เคยดมเหรอ
<laughs> นิสัยไม่ดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ อากาศหนาวหรืออากาศร้อน
อืม
หนึ่ง สองคนนี้ง่ายอยู่นะสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว นะ
หนึ่งสองสาม ฮะ
เล่าร้อนยี่
วันนี้ตอบอะไรมันตรงคำถามบ้างไหมเนี่ยฮะ ฮะ
ก็กวนอ่ะผมชอบอากาศที่มันเล่าร้อนนะครับ
เพราะอะไร
ถึงมันจะหนาวแต่มันไม่เล่าร้อนอ่ะก็มันเล่าร้อนอ่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
ก็มันเล่าร้อนอ่ะ
แต่โซชอบอากาศหนาวมากกว่ารู้สึกทำอะไรมันก็ไม่ค่อยเหนื่อย
อืม
ใช่ไหม ฮะ
ไม่มีครับผม
อะไรเลยพูดว่าอะไร
บอกว่ากวนเขา
อ๋อ นี่เราไม่เหมือนกันอีกแล้ว ให้เลือกระหว่างอันนี้ง่ายมากเลย
อืม
คิดไม่ออก เอาข้อนี้แบบง่ายๆเลยดีกว่า
อืม
บัวบานกับทองคำ
จัดไป
อ่ะหนึ่งสองสาม บัวบานอะไร
บัวบานทั้งใจจ้า
ทั้งก็เขียนไม่ถูก
หรือไม่โทรนะจ้า
โซ่ตอบโบบานเพราะว่าคุณอะโบบานทั้งใจแต่ว่าโซ่ก็รักทองคำเหมือนกันโซ่ก็เลยขอตอบสองอย่าง
ก็ได้เหรอ
ได้ต่อไป
ถ้าเราเล่นอะไรกันเนี่ย
อยากรู้ไงว่าแบบ เรา แบบมีความแบบ รู้ใจกันขนาดไหนหรือว่ามีความใจตรงกันขนาดไหน
อืมโอเคมา
อะ ขาสั้นกับขายาว หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ทำไมถึงตอบขาสั้นน่ะ
ก็ผมขาสั้นไงแล้วตอนก็ขาเหียน
ไม่
ต้องขายาวด
อ่ะขายาวคืออะไรอ่ะ
ี ก็คุณต้องใส่ขายาวเท่านั้นใส่ขาสั้นไม่ได
อ๋อใช่ใช่ ขาก็ได้คิดก็คิดว่าขาเนี่ยก็คิดว่าขาคนใครจะไปคิดว่าขาไอ้กางเกงเนาะ
้
อ้าว เนี่ยแสดงว่าเราแบบมีความคิดไม่ตรงกันแล้วเนี่ยเริ่มทะเลาะกันแล้วเนี่ย
ใช่ การพนันจึงเกิดขึ้น
อืม
โอ้อันนี้ก็นั่งแค่ถูเลยก็เหนื่อยแล้วนะ
อย่าบ่น สองข้อ
สองข้อเย่สองข้อเสร็จแล้ว
สองข้อเสร็จแล้วเขาอยากจะไปเต็มที่เขาอยากจะไปเต็มที่
ดู
โอ้ยเข้าแล้วมันอาจจะกระตุกกระตักโอ้กระตุกกระตักไปนิดนึงนะคะเพราะว่า เราแบบว่าเตรียมตัวมาแต่ว่าบางทีพอเตรียมปุ๊บเขาก็ไม่ทำแต่ไม่เตรียมปุ๊บเขาก็จะมานั่งทำด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยจะ
น่าทำอะไรบนอะไรเนี่ย
ตะกุกตะกัก
ฮะ
อืม
โอ้ย แซมมุน Dog to the moon Dog to the moon
อ่ะเตงข้อต่อไป
สบาย
ดูหนังกับฟังเพลง ตอบอะไรยาวจัง เอายัง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
แทน
ดูหนัง
ดูหนังที่ช่อง Elephant Thailand
จะเขียนอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ช่อง Elephant Thailand ไม่มีหนัง
เอามีไงหนังบัวบานไง
เรามาทำ หนังสั้นกันปะ
ไม่เอาอะหนังสั้นผมไม่เคยเสร็จสักทีหรอก FC เขารอชมตั้งกี่เรื่องแล้ว ตั้งแต่ MV เพลงอะ
คนเดี๋ยวคนจะทำให้เสร็จก็คือโซ่นี่แหละ อ่ะข้อสุดท้าย
สุดท้ายแล้วบ่ รีบถามเลย
ข้อสุดท้าย
เอ้ย
ระหว่างซอโซ่กับซอเสือ เสร็จยัง ยัง เสร็จยัง หนึ่ง สองสามพิง เป็นเขียนอะไรอ่ะ
ซอโซ่คึกคัก สอเสือร้อนรักอาจารย์
เออตอบเหมือนกันนะเพราะว่าถ้ามีซอโซ่ก็ต้องมีสอเสือนะ
จริงเหรอ
สำหรับวันนี้ก็ได้อะไรคะเล่นเราได้อะไร
ไม่รู้ครับเขาพาผมเล่นผมก็เล่นนะครับ
ตัวเองก็หาข้อคิดให้นิดนึง
อ๋อคือเป็นการที่เราอยู่ด้วยกันเราก็รู้ว่า เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่เกี่ยวนะมันเป็นการทายอะไรก็ไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบ
ไม่บางทีมันก็ไอเนี้ยมันก็ทำให้เรารู้นะว่าแบบว่า คุณคิดถึงโซ่ก่อนหรือว่าคิดถึงตัวเองก่อนอย่างเช่นถ้าถามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าคุณคิดถึงตัวเองก่อนเออคุณชอบกินก๋วยเตี๋ยวถ้าคิดถึงโซ่ก่อนแสดงว่าโซ่ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวคุณก็จะตอบโซ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออมันก็ทำให้รู้ว่า เราคิดถึงกันไหมอย่างนี้หรือเปล่า
ครับดูไปแล้วผมได้อะไรบ้างอะผมทำอะไรแล้ว ผมกวนคนอย่างเดียวอะคิดว่าอะไรอีกล่ะ
อยากกิน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
เอ๊ะทำไมวันนี้ทำผมแกะน่ารักจังเลยอะ ทำไมอะ
ได้ไงว่าทำเป็นผมด้วยนะ
ไม่อยากทำมากอะ
ทำไม่ได้ โอเค แล้วเราจะไป ทำภารกิจอื่นๆกันต่อนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดอะไรอีก
กดกระดิ่งกดติดตาม
ให้ช่อง
Elephant Thailand นะครับ
แล้วก็ช่องเราซ้อนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Not to the moon, not to the moon.